โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ครับ ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์บิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลา 01:45 นะครับเกาโชเซราอิตาลีนัดที่ 2 ของฤดูกาลครับเวโรนาเปิดบ้านเจอกับยูเวนตุสเวโรนานัดแรกเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากนะครับเปิดบ้านถล่มนาโปลีมา 3-1 เปาโลซาเนติกุนซือไม่น่าจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ ประตูเป็นโลเรนโซ มอนทิโปครับ เกมรับก็ดาวิโควิดกับเดียโก้คอปโปล่านะครับแดนกลางเนี่ยสุดดาเดกับองเดดูดาแนวรุกนำโดยริซ่าริวาเมนโตนะครับตัวไอซ์แลนด์นัดที่แล้วก็ยิงได้มีดาโก้ลาโซวิดกองหน้าเป็นแคสเปอร์เทงสเตดหัวหอกชาวเดนมาร์กนะครับในขณะที่ยูเวนตุส เดียโก้มอตตาประเดิมนัดแรกในลีกด้วยการเปิดบ้านถล่มโคโม่ 3-0 นะครับ ตัวเจ็บก็ยังพอมีอย่างฟิลิปคอสติดก็ยังเจ็บนะครับ ที่เหลือไม่น่าเปลี่ยนนะครับ ประตูดิกรอกิโอครับ เกมรับก็เบรเมอร์กับกัตติ ตรงกลางมาริโอโลคาเตลลี่ เคฟเฟนตูรามนะครับ โดยมีดักกลาสลุยตัวใหม่เป็นตัวสอดแทรก นัดแรกกับโคโม่นี่ลงตัวสำรองนะครับ ส่วนแนวรุกเนี่ยนำโดยเคนานยิลดิส ทิโมธีเวอาร์ครับ มีซามูเอลเอ็มบันกูล่านี่เป็นดาวรุกชาวเบลเยียมนัดที่แล้วก็ยิงได้กองหน้าเป็นดูซานวาลาโควิดนะครับ โดยมีนักเตะอย่างดานิโลเวสตันแมคเคนนี่พวกนี้เป็นตัวสอดแทรกนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยเสมอ 2-2 บ้านเวโรนาบ้านยูเว่ยูเว่ชนะ 1-0 คู่นี้ตามหน้าเสือเขามองยูเวนตุสบุกมาเป็นต่อนะครับ แม่เพียงแต่ว่าการบุกมาเยือนเวโรนาของยูเวนตุสเหมือนเป็นแม่ของแสลงเหมือนกันนะครับยูเว่บุกมาเยือนเวโรนา5ครั้งหลังสุดชนะกลับออกไปครั้งเดียว และยิ่งเวโรนานัดแรกฟอร์มในบ้านที่ชนะนาโปลีก็เข้าตาด้วยครับพี่เจมองว่าสู้ได้ครับวัดใจเวโรนาเจ้าบ้าน เกมนี้มีโอกาสเอาแต้มได้ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์เวโรนาเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย